มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งซับน้ำตา บรรเทาทุกข์เยียวยาผู้บาดเจ็บ และมอบเงินช่วยเหลือค่าฌาปนกิจ แก่ญาติผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์โรงงานพลุระเบิด ตำบลบ้านโพธิ์ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนำโดยนายวิชิต ชินวงศ์วรกุล รองประธานกรรมการ พร้อมด้วยนายชาญกิจ วิทยาวรากร กรรมการ นำทีมแผนกสาธารณภัย ฝ่ายสังคมสงเคราะห์ นำโดยนางศิริพรกระจ่างหล้า ผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์ และนายรัชพรประสงค์ทรัพย์ หัวหน้าแผนกสาธารณภัย เข้าเยี่ยมเยียนพร้อมให้กำลังใจแก่ผู้บาดเจ็บ และญาติผู้เสียชีวิตจากเหตุโรงงานพลุระเบิด ตำบลบ้านโพธิ์ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมอบเงินปลอบขวัญจำนวนหนึ่งรายรายละ ห้าพัน บาท และมอบเงินช่วยเหลือค่าฌาปนกิจแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตรวม เก้า ราย รายละ สองหมื่น บาท รวมงบประมาณการช่วยเหลือทั้งสิ้น หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท โดยมีนายพิริยะฉันทดิลก ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานพิธีณศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งขอแสดงความเสียใจ และขอส่งกำลังใจไปยังครอบครัวผู้เสียชีวิต ผู้ได้รับบาดเจ็บ และผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว ทุกท่านมาณที่นี้ ตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยสิบห้า ปีที่มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งได้ขยายขอบข่ายโครงการต่างๆ ออกไปอย่างกว้างขวาง ไม่เพียงแต่บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ผู้ตกทุกข์ได้ยาก โดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาเท่านั้น แต่ยังได้ช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจากสาธารณภัย และพัฒนาคุณภาพชีวิตอีกในหลายทาง เพื่อเป็นองค์กรสาธารณกุศลที่ช่วยเหลือประชาชนครบวงจรในทุกๆด้าน ต่อไปดังปณิธาน มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ช่วยชีวิต รักษาชีวิต สร้างชีวิต ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ภูวนัทแสงงาม พี พี News Thailand รายงาน